สวัสดีครับพบกับสมูพาชมเช่นเคยครับ วันนี้มาพร้อมรถสวยหนึ่งคันครับ ตัวท็อปแบบนี้เลยกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo ปี สองพันยี่สิบ ครับ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ ครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นสองพัน โลครับ มาชมว่าได้อะไรบ้างครับ มาพร้อมไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี แบบนี้เลยครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่ล่างครับ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยครับ สเกิร์ตล่างนี่ครับ สวยแบบนี้เลยครับ เป็นลาย Kevlar มาให้เรียบร้อยครับ พร้อมโลโก้แต่ง อาร์ เอส ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยครับ ที่บริษัท Thorauto ของเราครับ มาพร้อมล้อแม็ก two-tone ปัดเงาครับ กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เป็น แอล อี ดี ยาวๆแบบนี้เลยครับ ส่วนภายในนะครับ รถสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ นี่มี cruise control นะครับ มี paddle shift ครับ มาพร้อมหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่ครับ ระบบ Air Auto เกียร์ออโต้ครับ คันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับ ตัดด้วยผ้าครับ ตัวรถสวยแบบนี้เลยครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ที่บริษัท Thorauto ของเราครับ ส่วนห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ของคันนี้นะครับ ก็ได้เป็นเบาะหนังตัดผ้าเช่นกันนะครับ ตัวรถสวยๆแบบนี้เลยครับนี่ใครที่ตามหาครับ เช่นเคยครับ บริษัท Thorauto ของเราจัดมาให้แล้วครับ กับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ เป็นระบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ สปอยเลอร์หลังดำครับ พร้อมครีบฉลามดำแบบนี้ครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม ติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปชมด้านหน้าครับนี่สวยแบบนี้เลยครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันรถคมชัดแบบนี้เลยครับ ใครที่ตามหาครับ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ กับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นสองพัน โลเท่านั้น แล้วเจอกัน